คนเลี้ยงสัตว์ในเมืองบาโจวทางตะวันตกเฉียงเหนือของเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ช่วยกันอพยพสัตว์เป็นล้านตัวไปยังทุ่งหญ้าฤดูหนาว ตั้งแต่เดือนกันยายนช่วงฤดูใบไม้ร่วงของทุกปี คนเลี้ยงสัตว์จะพาวัวแกะและอูฐเดินทางจากทุ่งหญ้าของเมืองบาโจวไปยังทุ่งหญ้าฤดูหนาวที่มีอาหารเพียงพอสำหรับสัตว์เหล่านี้
今年600 多个猪羊，
ผู้เลี้ยงสัตว์บอกว่าปีนี้ได้พาแกะมากกว่า 600 ตัว
40 多个马，90 多个
ม้า 40 ตัวและจามรีอีก
牛。
90 ตัว เดินทางมาถึงทุ่งหญ้าฤดูหนาวอย่างปลอดภัย ใช้เวลาเดินทางทั้งสิ้น 4 วัน ขณะที่รัฐบาลท้องถิ่นได้จัดทีมนำทาง รวมถึงจัดหาสิ่งของจำเป็นสำหรับผู้เลี้ยงสัตว์ เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกในการย้ายถิ่นช่วงเปลี่ยนฤดู หัวหน้าพรรคของหมู่บ้านแห่งหนึ่งในเมืองบาโจบอกว่าปีนี้หมู่บ้านนี้มีผู้เลี้ยงสัตว์ 32 ครอบครัว
中国是正常的有残杀后原来是这个正常先给牧民，提供一些服务。
สัตว์มากกว่า 24,000 ตัวที่ต้องอพยพไปยังทุ่งหญ้าฤดูหนาว โดยทางหมู่บ้านได้จัดทีมงานคอยช่วยเหลือเพื่อให้การย้ายถิ่นราบรื่น การย้ายถิ่นของเมืองนี้น่าจะเสร็จสิ้นในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน โดยมีการย้ายสัตว์จำนวนมากถึงเกือบล้านตัว